อ่ะ เมื่อคืนไม่ได้อ่านอัปเดตเลย ง่วงเหลือเกิน บอกตรงๆ Day ที่ 4 ขออนุญาตดูหน่อยละกัน มี area ใหม่ มีเพกใหม่ ไข่ใหม่ Active Hill เหรอ Hill ใหม่ Boss Chest rank ใหม่ เฮ้เขายังมี rank ใหม่เข้ามาอยู่ทั้งที่ไอตรงนี้มันตันแล้วนะ เหลือแค่ต้องซื้อ game pass ตรงเนี้ย อาจจะเป็นเพิ่มสมุดขึ้นมาอีกสักเล่มหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ มีอะไรอีก อัปเกรดใหม่ มี Shiny Relic ใหม่ Superior Rarity นั่นมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ไง หมด Enchant Tier 7 แล้วก็ Potion Tier 8 Clan Battle 2 Dealer Merchant Trading Terminal New Year Party New Year Gift Firework Launcher มี X10 Hoverboard แล้วก็10 Enchant 10 Enchant เหรอ เดี๋ยวนะ 10 Enchant โอ้สมุดใหม่ 3 เล่มนะ เป็นExclusive ใช่ไหมเออแต่นี้น่าสนใจอยู่ Diamond Chest มันเป็นกล่อง Diamond ที่ใช่ไหม ก็ Exclusive ที่เป็น Hoverboard มี Banana มี Noob มี UFO โอเค มีประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ไม่มีแล้วมากทุกคน เดี๋ยวพี่เปิด area ใหม่หน่อยแล้วกัน มีกี่ area มี 7 area ที่เข้ามาใหม่ area ต่อไปใช้ผ่านไปได้เลยใช่ปะ area ต่อไปใช้6แท่ง เดี๋ยวเพิ่มโอกาสการ drop มาก่อน โอเค ต้องเริ่มฟาร์มแล้ว เดี๋ยวประเด็นพี่ลืมเปลี่ยนสมุดอ่ะ พี่เพิ่งได้ Fortune มาขออนุญาตใช้หน่อยละกัน แล้วก็คอย Critical นี่ Exotic Pet Treasure Hunt กินน้ำยาหน่อยละ แล้วก็คอย15 แท่งเลยเหรอ มันเยอะไปไหนหรอวะ ระเบิด เดี๋ยวพี่เล่น Pet Simulator 99 เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่ก็จะไปใน map Toilet Tower Defense หน่อยละ พี่ยังไม่ได้อ่านอัปเดตเลย เมื่อคืนพี่ไม่ไหวอ่ะ ง่วง โอเคปะไปได้ละ area ที่ 71 ใช้ 30 แท่งเอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้มีกองใหญ่ใช่ปะอันนี้น่าจะเป็น boss chest ใช่ไหมที่เขาเขียนมาอยู่อ่ะเนี่ย boss chest แต่ว่ามันใช้เยอะมากเลยอะมันใช้ตั้ง700 trillion เลย พี่ว่าพี่ฟาร์มข้างในดีกว่าอ่ะ30 แท่งเอง น่าจะไม่นาน อ่ะ โอเค 30 แท่งอย่างเร็ว area ที่ 72 ใช้ 70 แท่ง ค่อนข้างที่จะเยอะแหละเอาตรงๆ ใช้ 70 แท่งเลยระเบิดใหญ่มันยังไงดีอะส่วนตัวพี่มันดูแหลกๆเนาะคอมพี่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ 7 6 8โอเค70โอ้ ไป ตรงนี้มีร้านค้าใช่ไหม ยูโรแมนชั่นอ๋อมันคล้ายๆเหมือนเดิมแต่ว่า มันเอามาขายแทนใช่ป่ะโหวตออกไปเชล150เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยมีที่ rebirth ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนี่ว่ามี rebirth อ่ะระเบิด โหแม่งเบามากเลยทุกคนโคตรเบาเลยระเบิดพี่ใช้ระเบิดใหญ่เลยกัน ระเบิดใหญ่มันก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันคือตัวละครพี่มันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีตามอ่ะ มันก็ฟาร์มยากอยู่เหมือนกันนะทุกคนมันไม่ได้ฟาร์มง่ายๆเลยนะคือตอนอัปเดตมันนี่ถ้าสมมติเราไม่ได้แบบฟาร์มตัวละครดีๆไว้ก่อนอัปเดตที่แล้วมันก็ไอเนี่ยเอาเหลือ area นึง area หน้าทำไมมันมี rebirth เดี๋ยววะ พี่ขาดอะไรไปวะหรือว่าพี่ต้องเอา Exotic Pet ออกลองใส่ Critical มาให้มันหมดดูสิ Critical บอกว่ามันจะเพิ่มไอ้นี่ใช่ไหม damage คูณอีก5โอกาสการติดคีโคตรเยอะเลยอ่ะลองใช้ระเบิดดูอ่ะก้อนเล็กก่อน damage มันก็ ลองดู3 trillion เนี่ย ลดไปประมาณ700 billion แต่ก็มันยังไม่ได้แรงอยู่ดีอ่ะ ใส่อะไรดีทุกคนทำให้แบบ critical มันแรงขึ้นอ่ะลองใส่ trap power เข้าไปดูเพิ่มอีก400แต่ว่ามันเวลามัน trap นี่ พี่ปิด follow ไอ้นี่ก่อนอ่ะโอเคปิดแล้ว แล้วก็ลองระเบิดมา ก็แรงขึ้นเยอะมั้ง โอ้แรงขึ้นเยอะทุกคนหมดไป2 trillion ระเบิดที2 trillion เลย โอเคต้องใช้ trap power เหรอ อ่ะเดี๋ยวพี่ใช้ระเบิดเลยแล้ว อ่ะเรียบร้อยไป โอ้ย อ่ะน่าจะเหลืออีก area นึงใช่ไหม
สำหรับใครนะที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงหรือตัวละครจาก map Toilet Tower Defense หรือ Pet Simulator 99 นะ แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn นะ ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อตัวละครจาก 2 แบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Pet Simulator 99 พอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีสินค้ามากมายให้เราเลือกซื้อนะ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Pet Simulator 99 นั่นเอง ส่วนใครคนไหนสนใจนะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่ามีอะไรอยากสอบถามก่อนก็สามารถเลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อเข้าไปในแฟนเพจ Facebook ของ Bew PaKorn มีคน follow อยู่ประมาณ 10,000 นะเข้าไปสอบถามก่อนซื้อสินค้าได้เลย
เอา coming soon อยู่นึกว่าจะได้ rebirth โอ้โห อะไรวะ เอาแล้วทำไมมันไม่มีบอกเวลา พี่ลืมไปเลยว่ามันจะปีใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องรอปีใหม่ก่อนประตูนี้อาจจะเปิดก็ได้ทุกคนมันเขียนว่า coming soon อยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ trap damage ไง Shining Relic เดี๋ยวเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปว่างๆหรือพี่ไปหาชิ้นนี้ลิกต่อ55แล้วขอไปดูไข่หน่อยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วค่อยสุ่มเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฟาร์มให้มันเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาสุ่มกัน อ่ะฮะ ดีที่สุดคือตรงนี้ใช่ไหม ขอดูหน่อย ตีแม่มดทุกคนมีโดมินัสด้วยเหรอ อ๋อที่เขาบอกว่า Active Heal ใช่ไหมลองสุ่มมาหน่อยดิสัก หนึ่งครั้ง เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้ว เห <laughs> ลือเงินนิดหน่อยเจ้าวิสาดโอเคเจ้านกฮูก นี่คืออะไรอ่ะ นกเหรออ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฟาร์มเงินให้มันเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาสุ่มกันทีเดียวโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะ สุ่มนี้จะไม่ได้นะ